ท่านเจ้าคุณ บ่สบายมานอนโรงพยาบาลโอ้
ฟัง ฟังธรรมะไปนำรถก่อนจ้ะ
หายไวๆให้หายไวๆ อาโลกยาปาลามาลาภาเนาะคุณอาดีศักดิ์ใจดีคุณละโมกคุณพุทธนี่ใหญ่เอิดเออ
เคยปล่อยข้อยเดะนี่ คำว่าฟัง ของในตลาดมีข้าวปุ๋ยมานำ แม่ค้าแม่ขาย ตลาดบ่ใหญ่ปานใดค่ะ ตลาดนี้ตลาดน้อยน้อย ตลาดบ้านเรา
เพื่อนถึงสามเทื่อเออไปฟังเสียงโตมันห้องห้องเสียงไหนกะไปฟังเบิ่งดู สัตว์ป่า
ใส่บาตรนำ ตลาด ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า ให้เบิ่งของ
กระต่ายโตเข้านั่นแหละกะโบยไปให้สร้าง เออเป็นอะไรล่ะ เออสร้างบาดเนี่ยก็บอกว่าโอ้ยว่าเอ มันสิเป็นไปได้หรือเออที่ว่าแผ่นดินมันสิ
อันนี้บ้านน้ำแท่งใหญ่ค่ะ
ถล่มหรือว่า
สวัสดีค่ะพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาเด้อจ้า
สิงโตโพธิสัตว์ก็เลยเฝ้ากระโดดแล่นไปดักหน้าสัตว์เหล่านั้นโยที่ตีนเขา แล้วก็ห้องคำร่ำเสียงดังสนั่น
หลายจ้าน้องจิรพรเนาะ ที่เข้ามาชมกันค่ะ สวัสดีจ้า อ๋อ ไปหัดอันนี้เพิ่นบ่เดี๋ยวนี้ กำลังรับชมขอบคุณค่ะ ไปแล้ววะ ซื้อแนวมาใส่บาตรก่อน แต่แม่ครูบาก็สิลงมา
ลบกันอิตะลอก็เลยตกใจแล่นตามกระต่ายมากกระต่ายนี่แหละผู้ดี กระต่ายทั้งหลายเมื่อถึงถามเอายังที่เกิดเหตุโดยตั้งให้สัตว์ป่าอื่นๆอายุที่ตีนเขาสะก่อน จนกว่าเขาสิกลับมา
นี่ล่ะค่ะ จิรพร ดวงชัย
นี่แหละบ่เอิดเนาะเบิ่งหนังเบิ่งละครเออมาเว้านิทานแบบโบราณโบราณคือจังกับกันเกี่ยวคุณเว้าเนี่ยก็สิบ่ค่อยมีแต่ว่าพอใจ เจ้ากระต่ายที่เฮ็ดให้พวกคนต้องเมื่อยที่
สวัสดีค่ะ
ซื้อ ความเป็นญาติโยมตัวตัวปัน นิทานเรื่องนี้
ไปซื้อของมาให้แม่ใส่บาตรแหน่
สาเหตุที่ยังให้โหล่วงหน้าเนี่ยมันบ่แม่นนะ เออมันเป็นไปได้บ่ว่าแต่แผ่นดินที่มันสิถล่มนี่นะ
โอ้ หาบดินแรงจ้า ใครสิเอาเข้ากล้องนี่ ขอบคุณหลายหลายเด้อ เออกำลังลงเนาะ
ทำดีแต่โมอยู่หม่องได้
สวัสดีเด้อจ้า
กระต่ายก็เลยบอกว่าว่า จะอยู่ที่ดงตาลใจดงหมัก
เอ้า เข้ามาแล้วก็ไปบ่เดี๋ยวนี้ กำลังมาจับอยู่
สูบแต่แล้วซึ่งมันก็อยู่ติดกับทะเลด้านทิศตะวันตก กระต่ายแต่เรายังเชื่อมันตอนนั้นเนี่ย
อันนั้นข้อยแหน่ติ ไปซื้อแนวใส่บาตร
เออแฮดก็บอกว่าบ้าบ่แม่นดอกงัวตัวงัวตัวว่าซั่นพอเห็นงัวแล่นไปก็แล่นตามนี่ล่ะว่าซั่น
ขวามือ เดี๋ยวข้อยวางใส่ละบัด คือบ่มีหม้องวาง วางนี่ก็ได้นะ
ก้อนหินมันถล่มว่าซั่นก้อนหินถล่มว่าซั่น
เบิ่งก็หนทางไปนำ
สิงโตโพธิสัตว์ เออพ่อได้ฟังจังมันก็คิดถึงโลกมาโลกพวกเด็กไปตามภาษากันอยู่พุ่นเจ็บกันละเนาะ
มาเอาไก่เจ้าแม่นี่ฟังหันละ
ขอบคุณหลายๆคนที่ไรยุทธต้องอาสาดอกกาบสาธุ
อ่าลงแล้ว
ก็ตกใจอย่างไอ้พักมันแรง
สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคน ไปสิพาไปเที่ยวตลาดนำกันเด้อจ้า แต่ก่อนจะฮอดให้ฟัง
พอดนพอนั่น พ่อไปหอดไปถึงแล้ว สิงโตก็สำรวจเบิ่งสถานที่ที่กระต่าย
เอ้า เข้ามาแล้วก็ไปบ่เดี๋ยวนี้ กำลังมาจับอยู่
ไปหาหมอหนละจังหวะ
ของในตลาดมีข้าวปุ๋ยมานำ แม่ค้าแม่ขาย ตลาดบ่ใหญ่ปานใดค่ะ ตลาดนี้ตลาดน้อยน้อยตลาดบ้านเรา เอาของลงก่อนเด้อ
โอนเข้าบัญชีวัดมณีวนารามเนาะจำนวนหนึ่งพันบาทเนาะโอ้ยคุณยอมคุณยอมเห็นชื่อของคุณยอมได้ครับ
มา ขนาดอยู่นี่สองมือแล้วแต่ว่าไม่พูด
กระต่ายเข้าใจผิดคิดว่าเสียงหน่วยมักตูมสุกที่มันหล่นเนี่ยเป็นเสียงแผ่นดินถล่ม สิงโตก็เลยยิ้มอยู่ในใจแต่ว่าก็บ่ได้
ค่ะขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามาหากันเนาะ เดินๆ ลงตลาดได้พอดีอันนี้นำหมู่จ้ะ
พอหน่อยนี่นอนอยู่ใต้ใบตาลซึ่งทอดมาหอดเงามักตูมตกมักตูม
สวัสดีนะคะสวัสดี
ขณะนอนอยู่ก็คิดไปนำว่าถ้ามาเอาแผ่นดินถล่มเนี่ยบ่บ่วายบ่บ่บ่เออพวกเขาก็บ่ฮู้คือกันก็กันเออกับ
ไปตลาด
บ้านนี่ก็ซี้กันไปเบิดเนี่ยบอกว่าแอบนั่นละว่าซั่นแอบว่าซั่น
ไอ้รัฐบาลเจ้าของบ่ได้หาบไกล
ก็เลย
ฟังรายการธรรมะไปนำเด้อ
ถามบ้าน
สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า
เป็นเอ้าคือเป็นจังซั่นมันคือตกใจย่านตกใจกลัวแท้ เอ้าจังก็มีคนอยากฟังอยู่หั่นนะขอบคุณเด้อคุณโยมสำราญเด้อเออบอกว่าท่านเจ้าคุณเรานิทาน <laughs> เรานิทานเนาะก็เว้าไปล่ะ
ใส่แรงงานอีกแล้ว
การตัวหมูสองคนให้ บ่มาบ่
อันนอกบอกแป้ง โอ้ยเจ็บแม่งาม คอยพอปุ๊บถ้าใจใจปุ๊บ อาทิตย์เดียว อะไรเหรอ
ที่ละค่ะ จิรพร ดวงชัย
บ่เห็น บ่มีแต่มีแต่รุ่นซ้ำนี่แหล้วเอามาเทื่อนึงยี่สิบห้าโต
เขาว่ากูเห็นแผ่นดินถล่มแม่นอีหลีบ่ กระต่ายก็ตอบเสียงหนักแน่นว่าแม่นครับเจ้านายแม่นครับ เออตอบ
เด้อจ้า
บอกว่าโอ้ยพวกเจ้านี่
สวัสดีค่ะที่เข้ามา
หนีหยังมาเหรอหนีหยังมา กระต่ายก็ฮ้องบอกอย่างตื่นตระหนก
เออลืมเอาอันนั้นมานั่นกำลังซื้อของในอันนั้นนะอยากเอาอยู่บ่
บ่
เอ้า ก่อนหมู่
คุณท้องดวงดีนายพิทักษ์เข้ามาเนาะ
น้ำมึงชวนเพิ่นเข้ามา
กตาคุณโนพุทธการนัตพลวาจี
บ่อยู่นี่มันบ่มีตาแถวนี้
เออน่ะมานะเบิ่งของตลาด
ร้อยตรี เฮาสิไปอยู่หม่องใด มันใจกันเองเนี่ยโตขาน้อยนี่ก็ได้ยินเสียงแผ่นดินถล่มก็เลยฟ้าวหนีมาเพราะย้าน
ค่ะแผนก
เรานี่เนี่ยมันบ่แม่นแล้วเนี่ยคือสิฟังเสียงอีหยังมาบ่ชัดบ่เจนได้มันจึงเป็นจังซี่ครับ เมื่อว่าโลกได้จังซี่สิงโตกับเด็กคนตั้มคนไปมีความสุขอย่าไปทุกข์กับมันอย่าไปเครียดกับมันอย่ายอมสมบูรณ์มันมีความสุขกับ